ญพร
โอ้2442แม่นนะครับปู่เนาะ
เออแม่น
เลขวิ่งนี่วิ่งสี่เลยนะปู่เนาะ
ใช่งวดที่ผ่านมา
ครับ งวดนี้งวดที่เก้า
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับปู่
งวด
ไม่เคยหลุดเลยเหรอครับปู่ครับ
ไม่เคยหลุดเลยนะเลขวิ่ง
โอ
อืมเลขวิ่ง้ไม่เคยหลุด
ไม่เคยหลุดแล้วก็
จับคู่หลุดไหมครับปู่
ไม่หลุดนะ
จับคู่ก็ไม่หลุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่หลุด
อ
มาจากเปอร์เซ็นต์ปูเลขวิ่ง
ืม
100%
โอ
100%เลย
100%เลย้ไม่พลาด
งวดนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่
เอาได้ยินว่าปู่นิมิตเหรอครับผม
ใช่
ปู่นิมิตแบบไหนครับ
นิมิต กบ กบ ไต่ขึ้นมา คือ กระโดดขึ้นมานะ
ครับ
กระโดดขึ้นมาที่กุฏิกบนะ
ครับ
ขึ้นมาตั้งแต่วันหวยออกพวกว่าภาวนานั่งสมาธิกบมันก็ กระโดดขึ้นมาที่กุฏิ
ครับ
เออนั่นแหละ ก็เลยมั่นใจว่า งวดนี้นี่วิ่งเลย เก้า
เก้าวิ่ง
เก้า
เก้าใช่เก้าเก้ามาบนล่างเลยนะ
เก้า
เก้ามาบนล่างเลยเหรอครับปู่
ใช่เข้ามาบนล่างเลย
โอ้
แล้วก็ถ้า แล้วก็วันหลังก็ กบ กบก็มาอีกแล้วก็มา นอน หงายท้องขึ้นมาเหมือนมันตายนะ
ครับผม
ไปจับ ไปเอาไม้แหย่ไปจับ มันก็ไม่กระดุกกระดิก
ครับ
ก็เลยมั่นใจว่า กบเนี่ย ถ้ามันตายมันก็เป็นศูนย์ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ตายก็เป็นศูนย์
เอากบตายเลยครับปู่
วันแรก วันแรกมาไม่ตายวันที่สอง มาอีก พอมาแล้วก็ นอน หงายท้องอะไรอย่างเงี้ย
กบตัวเดิมนี่แหละครับ
ตัวใหม่
ตัวใหม่
เออตัวใหญ่ตัวเท่ากับ
โอ้
สองฝ่ามือเนี่ยแหละตัวใหญ่
โอ
ตาแดงเลยนะกบเนี่ย
้ กบตาแดงเลยเหรอครับ
เออกบตาแดงกบภูมิหรือกบเทวดาเราก็ไม่ทราบนะ
ครับ
อันนิมิตโอ้ ก็เลยมั่นใจว่าเลขวิ่งเนี่ย เก้า
เก้าโอ้คือฝันเห็นกบเนี่ยสองคืนซ้อนเลยเหรอครับปู่
เก้ามา ใช่ใช่ แล้วก็
อืม
สองคืนซ้อนเลยแล้วก็ตามนิมิตเนี่ย
ครับ
มันจะไม่พลาดนะ
ไม่พลาดเลยใช่ไหมครับปู่
ไม่พลาดไม่พลาด
คือของปู่นี่คือว่าถ้าเกิด เลขออกปุ๊บเนี่ย ปู่จะนิมิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ขอภูมิขออะไรเพราะว่า ขอภูมิขออะไรเพราะมันอยู่ป่าช้าใช่ไหมล่ะ
โอ
เอ้อติดป่าช้าวัดติดป่าช้าก็
อ๋อแสดงว่าบริเวณตรงนี้คือป่าช้าหมดเลยเหรอครับปู่
ใช่ใช่ป่าช้าแล้วมันมี ติดติดป่าช้ามันเป็นโฉนดนะ
ครับ
เป็นโฉนด
อืม
เป็นวัดเป็นอะไรถูกต้องอย่างเงี้ย
ก็ที่ว่าพระใหม่มาอยู่ นี่เดินมาหลอกมาเขย่ากุฏิเลยเหรอครับปู่
ใช่คือพระที่ท่านมาอยู่ใหม่เดือนกว่าวันแรกก็โดนเลย โดนมาเดินรอบกุฏิมาเคาะหน้าต่างเคาะประตูอย่างเงี้ย
ครับ
คล้ายๆก็บอกว่า ถ้ามาเราก็จุดธูปมาอยู่ใหม่ก็จุดธูปจุดอะไรบอกผมเจ้าที่ถ้าไม่บอกแล้ว
จุดธูป
ทุกองค์เลยทุกรูปจะเจอเลย
โอ้
แล้วก็ ใส่รองเท้าแตะตีหนึ่งตีสองพระอาจารย์มาอยู่ใหม่
ครับ
ตีหนึ่งตีสองเดินรอบกุฏิใส่รองเท้าแตะเดินแต๊กแต๊กแต๊กสามรอบเราตีสองเราเปิดประตูออกมา ไม่เห็นคนนะเดินรอบกุฏิก็ไม่เห็นคน
โอ
ถือว่าเป็นภูมิ
ผีน่ะ
้
ภูมิเจ้าที่
ครับ
เจ้าที่ผู้ผีปีศาจเนี่ยเขามาอา
อืม
จจะได้ส่วนบุญนะ
ครับ
เพราะว่าป่าช้ามัน300 กว่าไร่
300กว่าไร่เลย
330 ไร่ใช่
หลายปานนั้นเลยบ่ปู่
สามหมู่บ้านมาเผาที่นี่เลย
โอ
มาเผาที่นี่นั่นแหละ
้ โห
ถ้า ศีลไม่บริสุทธิ์ถ้าไม่เก่งก็อยู่ยาก
ครับ
อยู่ยาก
เลี้ยวไปคือจังป่าน้อยๆนึงเนาะ
เออ
แต่
นั่นแหละ
อืม
แท้ๆป่าบักใหญ่จัง
ครับวันนี้
ก็เป็นภูมิใช่ไหมครับภูมิเป็นมาบอกปู่เพราะ
เป็นภูมิเป็นภูมิ ใช่เราเป็นนิมิตมาบอกมา เราก็ตีเป็นเลขได้ไง
โอ้เพราะว่าปู่ก็กำลังสร้างใช่ไหมครับปู่
ใช่
ปู่กำลังสร้างอะไรครับผมตอนนี้
ศาลามัน70%แล้วแล้วก็ห้องน้ำก็ 60%นะ
โอ้ห้องน้ำสร้างมาแล้ว60%
ใช่หกห้องหรืออีก40%ก็
เหลืออีก40%
เสร็จ
อื
ก็เลยให้แนวทางเพื่อญาติโยมมี
ม
ใช่
โชคลาภร่วม
แมน
ครับ
สร้างเนาะ
ญาติโยมมาร่วมสร้างร่วมอย่าง
ปกติปู่ก็ไม่ปล่อยเนาะปู่เนาะ
ใช่ใช่ไม่ปล่อยอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง
อันนี้คือเราจะสร้างใช่ไหมครับ
กำลังจะสร้างก็ให้ญาติโยมมีส่วนร่วมนะ
อืม ครับ
อาศัยนี่แหละโยมส่วนร่วมเพราะว่าภูมิก็ให้มา
ภูมิให้มาเลยใช่ไหมครับปู่
ภูมิให้มาเป็นนิมิตมาอยากให้เป็นกบมา
เป็นกบ โอ
กบก็เป็นเก่าแล้ว
้
เป็นเก้าเป็นเก้ากบ
เนาะ
กบกบขึ้นมาบนกุฏิปู่นี่เลยเหรอครับ
เป็นเก้า ใช่ใช่ขึ้นมาบนกุฏิเลยกระโดดขึ้นมาเลย วันแรกก็กระโดดขึ้นมาไม่ตาย
อืม ครับ
พอวันถัดมากระโดดขึ้นมาอีกตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะแล้วก็นอน
ครับ
หงายท้องแผ่อย่างนี้ไปจับไม้แหยงมันก็ เหมือนมันตายแต่มันไม่ตายนะ
ครับ
นอนอยู่แล้วก็ ในนิมิต ไปจับไปอะไรอย่างนั้นแล้ววันหลัง
เลข
ช่วงตีสามนะตีสามตีสี่ช่วงนั้นนิมิต
โอ้ ครับผม เป็นนิมิตนะครับ
อืม
เป็นนิมิต
มาตรงเลขสูตรปู่บ่จ้ะ
อ๋อ มันก็ ตรงกันอยู่นะ
ครับอืม
คือใครก็ว่า เขาเรียกว่าหวยกำลังวัน
ครับ
ก็มาหลักเก้า
นั่น
โอ้เอา
พอดี
ใช่
ไปเทียบกับหวยกำลังวันก็
ใช่ใช่
เป๊ะเลย
เป๊ะ
โอ
เป๊ะเลย้ที่
เอาปู่ครับไอ เลขที่กุฏิของเราไม่มีเหรอครับปู่
มี
บ่มีมีบ่
มีมีแต่มันไม่ออกหรอก
อืม
เพราะว่ากบขึ้นมาบนกุฏินะครับก็เลยเผื่อ
ใช่
FC ถามก็เลยถามปู่
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงพศ
หมายเลขกุฏิ
56
โอ้ มีแต่พศ
โอ้มีแต่พศ2556
เออใช่ 2556แค่นั้นคือ
2556
โอ้
ถ้าเป็นแบบนี้เหมือน งวดก่อน โยมผู้หญิงมาสี่คนใช่ไหมล่ะ
ครับ
ปู่ก็บอกว่าสี่บนสี่ล่างนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ งวดนี้ก็กบมาอย่างเงี้ยก็ตีไป
จ้ะ
กบบนกบล่างคือเก้าบนเก้าล่างแค่นั้น
9บน9 ล่างอ
อืมเป็นชุดสามตัว
ใช่
ืม
บ่ค่ะปู่
ชุดชุด
ชุด 9บน9 ล่าง
ชุด ชุดสามตัวก็ 091
ครับ
โอ้มีเก้า
098
อืม
091
098 096แค่นั้นนะ
098
ก็
096
ใช่
ก็
มีแค่นั้น ชุดสามตัวนะ
ครับ
ชุดสามตัวบน
ก็คือว่า วันนี้ได้เลขวิ่งไปแล้ว
โอ้เน้นหลักเก้า
ใช่
ก็เลข3ตัวไป
เลขสามตัวจ้ะ
ยังเหลือ2ตัวล่างเนาะปู่เนาะพระเอกของงานเนาะปู่เนาะ
สองตัวล่างจ้ะ ใช่ใช่
<laughs> ไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยหลุดไม่เคยหลุดจ้ะจ้ะไม่เคยหลุด
ล่างเนี่ยนะฮะ โอ้
นะไม่เคยหลุด
เอาให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับวันนี้ปู่ให้
อืม
3ตัวไปก่อนกับเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
วิ่งนี่ไม่เคยหลุดจับคู่ก็ไม่เคยหลุดเนาะล่างเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ บนล่าง
9 9นี่คือบนล่างใช่ไหมครับปู่
บนล่าง แล้วก็บนล่างถึงจะจับคู่ล่างให้นะ
ครับ วันนี้ก็เอา
จับคู่ล่างให้
สอดคล้องกับความ
ไปก่อน
เอาไปก่อน
ฝันปู่ว่ากบโดดขึ้นมาหาปู่ก็เป็นเก้ากบก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะค่ะ
อืม เออกบตายมัน
กบตาย
กบตาย
โอ้
ก็เลยเอาเป็นหลักร้อยเลยเป็นศูนย์เลย
90พอดีต่อค่ะ
อ
เออ
ปู่นี่
ืม
09เนี่ยนะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะเป็นแนวทาง
พิจารณาเบิ่งเด้อสอบจัง
อันนี้เป็นบนเนาะปู่เนาะ
เป็นบนเป็นบน
ตาม
เออ
เอา FC เดี๋ยวให้ FC ดูตัวเลขนะครับผม
ย้อนแสง เก้าบนเก้า
ของปู่
ที่แรกก็ลองเบิ่งเนาะ
ธุดงค์นะครับ FC ครับเอาวิ่ง9บน 9 ล่างเลยนะครับ
บ่ต้องหลาย
FC ครับผมครับวันนี้ก็เป็นชุด3ตัวไปก่อนนะครับ091 098 096นะครับวิ่ง9บนล่างนะครับ งวดนี้งวดที่9นะครับปู่เนาะ
ใช่ใช่
งวดที่9นะครับ FC ครับ
งวดที่เก้าแล้วนะ
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมยังไม่หลุดเลยนะครับ นี่นะครับ แนวทางของปู่พิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับเดี๋ยวจะมาตามเลขล่างของหลวงปู่ให้เนาะ เดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับต้องรอให้ปู่ คำนวณก่อนนะครับ
นิมิต
นิมิตก่อนใช่ไหมครับปู่
ใช่นิมิตก่อน
นิมิตก่อนนะครับว่าจะตรงกับสูตรคำนวณปู่ไหมนะครับเนาะ
อืม
กับเลขนิมิตกับเลขคำนวณจะตรงกันไหมเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันคลิปหน้านะครับวันนี้เอา3ตัวไปก่อนนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ